นี่แกเหมามาเลยนะครับรถ5คันรถนะครับ
เลยไปอักษะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดินลงมาน้ำเปล่านะ
ครับไพโรจน์ทุ่มครับ
นี่คือไม่ไหวทั้งกวางเลยก็ได้เราดำเปาลงมา
วีรศักดิ์มงครับ
ยิง
ไพโรจน์เอาหลุดอีกแล้ว โอ้โหอนุภาพ
ลูกแล้วจ๊อบ
ไปเล่น
โอ้โหแกซัดอย่างเดียวเลยนะครับแกวิ่งมานี่ไม่มีจับนะครับ ฉีดยาเต็มข้อนะครับถ้าตรงนี่มีสิทธิ์นะครับ
ยิงทุกจังหวะเนี่ย
เชียร์จริงๆเชียร์ดังจริง
ๆลงไปเยอะลงไปเยอะ
เอาละครับ
ไม่นับเลยเอาลูกมา
วันนี้นี่เรา
เอาโดนแล้ว
ยังไม่เห็นเรืองวิทย์เลยนะครับโอ้โหถูกตัดออกจากเกมไปเลยนะครับเรืองวิทย์
โอ้โห
เรืองวิทย์หมายเลข15นี่หายไปจากจอทีวีเลยนะครับ
อย่าไปถามถึงสิ
เอาครับแหมแฟนๆก็บอกเวลาเยอะนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ตอนนี้คนนำนี่ก็เล่นสบายแล้วนะครับ1-0วิสรุตไปแล้วครับส่งให้อนุภาพมาอีกแล้วโอ้โหวัชระว่างว่างว่างให้ยิงไม่ติดครับ
ไม่จิ้มให้พี่หมู
จินดาปล่อยออกครับ มาครับทุ่มเร็วเล่นเร็วครับ
นี่ดันเล่นดี
ป้าบมงเข้าไปเรืองวิทย์เคลียร์ออกไปได้ลูกเตะมุมอีกครับ ไม่ได้นะครับลูกนี้
เฝ้า
ก็จะเป็นลูกตั้งเตะนะครับ
นั่งอยู่แถวๆนั้น
วันนี้นี่เปลี่ยนแผนนะครับเอาจินดานี่มาเป็นตัวเป้าเลยนะครับ เรืองวิทย์มาแล้วครับปรัชญา ยังสกัดได้อนุภาพโอ้อนุภาพนี่แกวิ่งตลอดนะครับจี๊ดมากไม่รู้แกจะวิ่งได้ตลอดครบ40 นาทีหรือเปล่านะครับ
ไม่ได้เอาออก
วีรศักดิ์ส่งง่ายๆครับให้วัชระส่งกลับมาให้อนุภาพ ว่างเลยครับหลุดไหมครับไม่หลุดครับไพโรจน์ไม่หลง
เล่นง่าย
วิสรุตมาแล้วครับกลางวิสรุตมองยิงเลียดมาไม่เข้าครับถูกสกัดออกไปนะครับโอ้ตอนนี้กองแผนนี่ไม่ให้ศิษย์หลวงปู่สุขหายใจแล้วนะครับ
อุดจมูกอยู่
ครับตอนนี้ให้หลังมาทุ่มเลยนะครับ ให้เจ้าบอยรัตพลมาทุ่มเลยไม่รีบร้อนนะครับทิ้งวีรศักดิ์ไว้คนเดียวนะครับ กองควบคุมก็ทิ้งตัวเป้าไว้เหมือนกันนะครับปรัชญาทุ่มไกลมาอีกแล้ว ไม่ถึงอีกแล้วจินดาเนี่ยแกหลอกตลอดนะครับ
ตั้งใจหลอก
จริงๆเนี่ยแกอยากจะหม่งให้โดนนะครับแต่มันหม่งไม่โดนนะครับ
เซตคนเซตคน เตาเตาเตาดูคน
เอาละครับตอนนี้
หิวตายเลย น้ำเปล่าไม่มี
ตักยาวมาถึงไหมครับถึงไม่ถึงธนสาร
ไม่มีอะไร
เอ้าเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยโอ้โหเกือบไปครับลูกนี้เจ็บไหมครับเจ็บครับโอ้
จุกจุก
น้ำแข็งไป
โอ้ขอน้ำแข็งนะครับโซดา